อ่านคำ แล้วกาเครื่องหมายอะไรลูก อ่า เครื่องหมายผิดทำยังไง อ่า มีกี่เส้นลูก เก่งมากๆเลย ทับคำ ที่ออกเสียงพยัญชนะ
ที่ออกเสียงพยัญชนะ
ต่างจากพวก
ต่างจากพวก
อ่า เดี๋ยวลูกอ่านนะ ไก่
ไก่
ไข่
ไข่
กบ
กบ
กุ้ง ลูกเห็นไหมว่ามีกอไก่เต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นคำว่าไก่ คำว่ากบ คำว่ากุ้ง แต่มีคำหนึ่งที่ออกเสียงว่าไข่ใช่ไหมลูก อ่า เพราะฉะนั้นลูกก็ต้องทำเครื่องหมาย
กากบาทกากบาท
ทับอะไรลูก
ทับสัตว์
ทับรูปไข่ อ่า
ข้างบนคะ
ข้างบนลูกทับรูปไข่ เพราะว่าออกเสียงเป็นตัวขอไข่
ใช่ไหมคะ
ตรงนี้ค่ะลูก ตรงนี้ค่ะ อ่า กากบาททับรูปไข่เลย ใช่ค่ะลูกข้างบนนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องสีอะไรลูก
สีชมพู
สีชมพู เก่งมากๆเลยลูก
ค่ะหนูเกิด